ค่ะตอนนี้แอลก็มาถึงสถานีรถไฟหลวงพระบางแล้วนะคะ ก็จะซื้อตั๋วจากหลวงพระบางไปเมืองไซนะคะ walk in เข้ามาเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าแอลจะซื้อได้ไหมเพราะเมื่อวานอ่ะมาแล้ว แล้วก็มันไม่มีรอบตอนเย็นเนาะแล้วก็เขาแนะนำให้มารอบ8 โมงให้มา8 โมงครึ่งเนาะเดี๋ยวไปดูว่าจะมีไหมนะคะไปวันนี้ก็คนไม่เยอะนะคะ มารอคิว ทุกทีคนจะเยอะมาก เดี๋ยวไปดูเวลาเปิดปิดกันนะคะ เพราะว่าสำหรับบางคนที่เขาสงสัยเนาะว่าแต่ละสถานีอะเปิดปิดเวลาไหนมั่ง นี่ก็คือเวลาเปิดปิดการซื้อตั๋วนะคะ ของที่สถานีหลวงพระบางค่ะ ค่ะเราก็มาซื้อตั๋วที่หลวงพระบางนะคะ ก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ จะไปเมืองไซมันมีรอบ9โมง31นะคะ แล้วก็มีรอบ10โมง49ประมาณนั้นเนาะเมื่อกี้พี่เขาพูดเร็วฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะแต่เอาจริง ๆ ก็มี2รอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่า9โมง31ขึ้นรถไฟตีเท่าไหร่ แล้วก็ไปถึงตีเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าที่นี่ก็คนก็มาจองเยอะมาก อันนี้เราก็ walk in เข้ามานะคะ เรามาตั้งแต่8โมงเนาะ แล้วก็เราได้ซื้อตั๋วประมาณ8โมง40นะคะ พอเรารอคิวเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ ค่ะตั๋วที่ดูอันนี้ก็คือที่นั่งนะคะ 17คือที่นั่ง
อันนี้หลงอันเนี้ยรู้
แล้วเราก็นั่งเวลาเดียวเลย ปิดก่อน ค่ะเราจองตั๋วเวลา 09.31 นะคะ ตอนนี้เราได้ขึ้นรถไฟ 09:24 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าถึงเมืองไซใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ โอเคค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ เอานะเอาเริ่มเลย ค่ะตอนนี้เราก็ถึงสถานีเมืองไซแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาไปประมาณ 53 นาทีเนาะ ตอนนี้ก็ 10โมง18ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาเช่ารถเครื่องแล้วก็ไปหาที่พักกันนะคะ ไปเลยค่ะ
คนหนึ่ง10,000ก็ได้
พันบอกแล้วก็พาไปมุ่งเช่ารถเครื่องเนี่ย
ฮะ
เช่ารถจักร
เออ
เช่ารถจักรเท่าไหร่10,000คือเก่า
ไปก็10,000 20,000ก็แล้ว
โอ้ยมันก็ไม่ได้ไกลกันเท่าไหร่เจ้าขึ้นมาอีกพันหนึ่ง
ไป
เดี๋ยวก็
30,000ก็แล้ว
ไปเลยกว่าไม่ต้องทาไผ่กว่า30,000ก็ทามุยอีกเอาก็ทากันได้
บ่แม่นไปทางหน้าเพิ่นออกก่อนมา
เช่ารถจักรเด้อค่ะตอนนี้เราก็มาขึ้นรถตุกๆนะคะ ราคาคนละ15,000ก็ไปส่งถึงที่ที่เราอยากจะไปนะ เราก็จะไปเช่ารถเครื่องนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูค่ารถเช่ารถเครื่องเท่าไหร่นะคะ ไปเลยค่ะ ถึง 3 โมงแลงเนาะ 3 โมงเคิ่งแลง
แม่น
อ๋อ เดี๋ยวสิไปจองก็ได้
ไปเดือนนี้นี่ดีกว่า เพราะว่าประมาณวันอาทิตย์แม่นบ่ กลับ
อ้าว วันที่ 18
ต้องไปไวๆ เพราะอันช่วงนี้ไทยเขาเจ้าพักยาว แล้วมีนักท่องเที่ยว
แล้วหม่องพักนี่แนะนำหม่องใดแน่นี่ อันนี้มีหม่องพักบ่
อยู่อุดมไซ อยากพักแถวในเมืองบ่ หรือว่าแนวใด
พักแถวใดก็ได้ แต่ว่าราคาที่บ่แพงอะ
แนะนำหั้นแม่นอันไซชนะ แต่อาหารเช้าบ่หรูหรา แต่ว่าห้องพักราคาถูกถูกกว่าບ່ອນອື່ນ
เท่าใด ประมาณ
130,000 หา
อ๋อ ได้อยู่เนาะ
120,000 บ่แน่ใจ แต่กี้ 120,000 แต่ว่าเพิ่นอัพราคาบ่บ่
อยู่ใกล้ๆ
ใกล้ๆ นี่แหละ
มีเบอร์โทรอยู่ดิ